สวัสดีครับผม พ้อกันกับพ่อไอซ์คือเก่าผม คลิปนี้พามาชมสวนมะเขือส้มครับผม มะเขือเทศละ อันนี้หน่วยซุมนี้ที่เป็นหน่วยกลมๆนะครับเด้อ นี่เป็นหน่วยกลมๆ หน่วยกำลังใหญ่ครับผม ครับ เขาเจ้าพันยอดขึ้นครับผม พันยอด แต่งแหนงออกครับ จักหน่อยเพิ่นก็โหลดเชือกลงครับผม ให้มันขึ้นไปฮอดสุดๆ ครับ สวนบักใหญ่ครับ สวนนี้ก็เลย ขายดีดีครับ เป็นหยังเขาคือจ่งไว้ห้าลูกครับผม นี่ สี่ลูก ห้าลูกครับ บ่ให้เกินนี้ เขาจะจ่งไว้นี่ หมากมะเขือส้ม นี่ เห็นมัน ห้าหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จ่งไว้ห้าหน่วยครับ เขาบ่จ่งไว้หลายไหมครับ ก็แปลกกัน แต่ว่าหน่วยใหญ่ครับ โอ้ หน่วยส่ำกำปั้นไป ยังมันใหญ่ ใหญ่คักอีหลีครับผม นี่ครับ การเกษตรเขาครับ ขนาดดินทรายเด้นี่ นี่ ได้ดินทรายครับนี่ ยังปลูกอย่างงามครับผม เขาใส่ปุ๋ยแดงครับผม เขาจะปุ๋ยแดงใส่ครับ ปุ๋ยเป็นสีแดงๆ เขาเอิ้นปุ๋ย AB บ่ บ่ฮู้กัน ประมาณนี้แหละ มันจะบำรุงลำต้นครับผม ให้ลำต้นใหญ่ไวงาม ครับ นี่ครับ การเกษตร เอามาให้รับชมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปรับชมเด้อ สวัสดีครับ